สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนจะพามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้านจ่าทวี เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากแนะนำเมื่อมาจังหวัดพิษณุโลกค่ะ อยากรู้กันไหมคะว่าพิพิธภัณฑ์บ้านจ่าทวีมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อมาถึงแล้วก่อนเข้าไปด้านในเราก็จะไปซื้อบัตรเข้าชมทางด้านขวามือก่อนนะคะ เมื่อเทียบกับราคาแล้วคุ้มมากๆเลยค่ะ กับสิ่งที่เราจะได้รับจากพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ พิพิธภัณฑ์บ้านจ่าทวีเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีไว้เพื่อศึกษาวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของชาวพิษณุโลก และคนยุคก่อนค่ะ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ้านจ่าทวี ถูกก่อตั้งขึ้นโดยลุงจ่าทวี หรือจ่าสิบเอกทวี โดยมีเจตจำนงในการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมา เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวของคนในอดีต จนถึงปัจจุบันให้กับคนรุ่นหลังได้รับรู้ การเปลี่ยนแปลงอย่างมีคุณค่าค่ะ โดยทำหน้าที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้วิถีชีวิตของชาวพิษณุโลก ด้านในจัดเป็นสวนธรรมชาติตกแต่งด้วยพันไม้หลายชนิด มีอาคารแสดงแหล่งข้อมูลและจัดแสดงของที่ระลึก โดยมีอาคารแสดงแหล่งข้อมูลด้วยกัน สาม อาคารหลักด้วยกันค่ะ เรามาดูอาคารหลังแรกกันเลยค่ะ อาคารหลังแรกเป็นอาคารไม้ที่เจ้าของเดิมสร้างขึ้น หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ย่านตลาดเมืองพิษณุโลก ใช้จัดแสดงรูปภาพเก่า วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ท้องถิ่นของชาวพิษณุโลกค่ะ ต่อมานะคะ อาคารหลังที่สองเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน จัดสร้างขึ้นแบบอาคารไม้สองชั้น ร่วมสมัยประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้วค่ะ ด้านในนะคะ จะจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้พื้นบ้านของชาวไทยในอดีต มีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ ข้าวของเครื่องใช้เอามาจากทุกภูมิภาคในประเทศไทย แต่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะเน้นไปในทางภาคเหนือตอนล่าง โดยมีจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นอาคารหลังที่สามนะคะ ซึ่งจะเป็นอาคารไม้สองชั้นเช่นเดียวกันค่ะ มีการจัดแสดงนิทรรศการ ชาวโซ่งหรือลาวโซ่ง หรือไทยทรงดำค่ะ กรณีศึกษาชาวโซ่ง บ้านแหลมมะค่า อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งอพยพมาจากจังหวัดเพชรบุรีและราชบุรี โดยจะจัดแสดงเกี่ยวกับความเป็นอยู่วิถีชีวิต และการประกอบพิธีกรรมของชาวโซ่งค่ะ และชั้นบนก็มีข้าวของเครื่องใช้ของเล่นโบราณ และอื่นๆอีกมากมาย โดยอาคารทั้งสามหลังนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอาคารคลังพิพิธภัณฑ์ที่เป็นสถานที่ที่เก็บรวบรวมเครื่องมือเครื่องใช้ไว้เป็นจำนวนมากค่ะ และยังมีวัตถุธรรมชาติ เช่น หินประเภทต่างๆ เขาสัตว์ ซากสัตว์ สมุนไพร ยาไทย และเครื่องมือแพทย์แผนโบราณ เป็นต้นค่ะ
บรรยากาศโดยรอบดูร่มรื่นสถานที่ก็สะอาดตา มีคาเฟ่เล็กๆ ให้เราได้นั่งพักผ่อนกันด้วยค่ะ ถ้าใครมาเยือนพิษณุโลก อย่าลืมแวะเที่ยวชมกันนะคะ เพราะที่นี่สามารถบอกเล่าเรื่องราวการดำรงชีวิตในอดีต โดยมีข้าวของเครื่องใช้เป็นตัวบอกเล่า มาแล้วจะเกิดความรู้สึกประทับใจไม่รู้ลืมแบบเราสองคนค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ